ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองสรงน้ำหลวงปู่เอี่ยมเทวโรและทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถและสร้างศาลาอเนกประสงค์ที่วัดปากลัดตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเริ่มงานในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 15 16 และ 17 มีนาคม 2567 นี้ตรงกับขึ้น 6-8 ค่ำเดือน 4 ร่วมงาน 3 วัน 3 คืน ในงานร่วมปิดทองขอพรหลวงปู่เอี่ยมเทวโรขอบารมีแห่งความสำเร็จแก่ตนเองและครอบครัวการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายร่ำรวยได้บุญมากล้นกุศลมหาศาลมหรสพในงานสนุกสนานเต็มความบันเทิงชมฟรีทุกคืน ประเดิมเริ่มงานวันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2567 เวลา 8:30 น.ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเวลา 17 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์กลางคืนสนุกสนานกับคอนเสิร์ตศิลปินก๊อปปี้โชว์มากมายนำโดยโป่งหินเหล็กดัดวงเดอะไฟเตอร์แบนด์และศิลปินก๊อปปี้โชว์หลากหลายศิลปิน
ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ เอ้ากูไป วิรงนรกฉันเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
วันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และทักษิณานุปทานกลางคืนสนุกสนานกับวงชิดซ้าย
จงใครครวญ หัวใจใครหลอกใคร ในกันแสนรักมันห่วงใยเธอมากกว่าฉัน
วันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 เวลา 13 นาฬิการ่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีกลางคืนสนุกสนานกับคอนเสิร์ตสอนสุพรรณโชว์
สอนสุพรรณมาแล้วจ้า
เที่ยวงานบุญสุขใจได้บุญมากล้นได้กุศลมหาศาลต้องเที่ยวงานประจำปีปิดทองสรงน้ำหลวงปู่เอี่ยมเทวโรและทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถและสร้างศาลาอเนกประสงค์ที่วัดปากลัดตำบลคลองเขินอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 15 16 และ 17 มีนาคม 2567 นี้รวมงาน 3 วัน 3 คืน พระครูภาวนารัตนวิสุทธิ์ เจ้าคณะตำบลคลองเขิน เจ้าอาวาสวัดปากลัด ประธานดำเนินงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการ ศิษยานุศิษย์ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชนไทยจีน ร่วมกันจัดงาน การเดินทางสะดวกสบาย ปลอดภัยทั้งไปและกลับ
ประเพณีไม่ขาด จัดงานทุกครั้งยิ่งใหญ่ อำเภอเมืองรุ่งเรืองไม่ไกล เชิญไปไหว้พระทำบุญ ตั้งจิตอธิษฐาน บนบานสัมฤทธิ์ผลแน่นอน ไหว้หลวงปู่เอี่ยมขอพร พันผ่อนทุกข์ใจดับสูญ เครื่องรางของขลัง โด่งดังด้วยพุทธคุณ แดน